อยู่แต่จิตอ่ะมันเด่นดวงขึ้นค่ะเป็นผู้รู้อยู่พักหนึ่ง แล้วก็อีกวันหนึ่งอะค่ะก็จะเห็น อีก เห็นว่าเหมือนน่าจะเป็นพระแม่ส่งมาค่ะมาสอนทำในสมาธิอะค่ะ ว่า คือยังไง ตอนยืนอยู่อะค่ะก็เห็นเริ่มเห็นตัวเองเห็นเป็นกระดูกอะค่ะ พิจารณาร่างกายที่แบบเป็นกระดูกขึ้นมาข้างบนนะคะว่าร่างกายนี้คือเป็นกระดูกเห็นในจิตเลยตอนยืนนั่งยืนสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนนั่งเมื่อวานอีกตอนนั่งอะค่ะคือมันไม่มีแรงจิตมันไม่มีแรงก็เลยแบบไปนั่งพิงหลับแป๊บหนึ่งค่ะแล้วก็ดูจิตตัวเองดูแล้วก็พุกยุบหนอพองหนอตอนที่ หลวงยายตามที่หลวงพ่อสั่งอะค่ะตามที่หลวงพ่อสอนนะคะทีเนี้ย ก็มี เหมือนไม่แน่ใจว่าจะเป็นน่าจะเป็นพระแม่สมมาเหมือนมีดวงจิตนะคะอยู่มีแสงด้วยเป็นประกายอยู่ในท้องอะค่ะแล้วก็เหมือนยิบหนอพองหนออย่างเงี้ยค่ะให้เราแบบเห็นชัดขึ้นนะคะเห็นเด่นขึ้น
เออ นั่นแหละ
<coughs> แล้วก็ นั่งแล้วก็นั่งไปค่ะ เมื่อวานอีกก็เห็นว่าอ่ะนั่งอยู่ แล้วมีเสียงเพลงเกิดขึ้นมา อ่ะแล้วก็พยายามยุบหนอพองหนออะไรเงี้ยแบบให้มันหายพอสักพักหนึ่งกับ สะกิดใจขึ้นมาค่ะมันหายแล้วทีเนี้ยมันเหมือนมีสภาวะธรรมเกิดขึ้นในจิตอะค่ะว่าอ่ะมันเกิดแล้วก็มันก็มีดับขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนแบบคือมานั่งที่นี่มันได้ปฏิบัติแล้วมันแบบ เหมือน เป็นที่ที่หนูอะเคยมา ปฏิบัติมาก่อนมาอยู่มาก่อนทีนี้หนูก็เลยถามพระแม่โสมาวันก่อนว่าทำไมหนูเหมือนรู้สึกว่าหนูอะเคยมาปฏิบัติธรรมเหมือนมาแบบมาสวดมนต์ทำวัดเช้าอะไรที่นี่พระแม่บอกว่า เคยเราอะเคยมาปฏิบัติธรรมกันที่นี่อะไรแล้วก็คือปัจจุบันก็คือแบบมารวบรวมค่ะรวบรวมคนมาเพื่อมาปฏิบัติธรรมที่นี่เพื่อไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดีเพราะบางที่มันอาจจะเป็นพลังงานของเรา
ค่ะ
ทั้งในอดีตด้วย
ค่ะ
คือเราไปทำที่อื่นมันก็อาจจะแบบว่า ไม่ค่อยจะ พัฒนาเท่าไหร่แต่มาที่นี่บางทีแบบว่า
ค่ะใช่
มันเหมือนเป็นพลังงานแหล่งพลังงานของเรา
ใช่
ก็ เธอก็ มีการเปลี่ยนแปลงกับการปฏิบัติของเธอ
ใช่
ก็แสดงว่ามันเหมาะกับเธอแล้วเข้าใจเปล่า
เพราะว่าหนูสลับดูกายแล้วก็สลับดูจิตไปค่ะเหมือนเวลาเดินเงี้ยอ่ะรู้สึกตัวรู้สึกว่าเราเดิน
เธอค
ใช้จิตดูด้วย
งปฏิบัติมานานแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามาปัด พื้นให้มัน เห็นทางเก่าให้ชัดขึ้นเพราะว่าคนเราบางทีเนี่ยนะ มันไปหลงทางกับการปฏิบัติที่เขาสอนกัน แล้วเราก็จำไม่ได้เราก็เลยไปตามเขาตามไงก็ไม่ work
มันไม่มีสมาธิเลยค่ะ
ไม่มีทาง
5 นาทีก็ไปแล้ว10 นาทีก็ไปแล้ว
ไม่ม
แบบยากีมากเลยค่ะ
ทาง ขอบอกเลยว่า บางคนปฏิบัติมา 3-4 ปีนะไม่รู้เรื่องเลยพอมาเจอ5 นาที เสียเวลาไปไม่รู้กี่ปีไม่รู้
เพราะว่าเหมือนหนูฟังธรรมกับทุกวันใช่ไหมคะแต่ว่าเหมือนมีแผนที่อะค่ะว่าพ่อแต่ทีเนี้ย เราไปไม่ถูกไปไม่เป็นนะคะเหมือนแบบหนูก็อธิษฐานว่าขอให้หนูอาจเจอครูบาอาจารย์เพื่อหนูจะได้ปฏิบัติแล้วก็แบบขึ้นไปอย่างยิ่งค่ะหนูเคยอธิษฐานไว้
สาธุดีละก็คงเป็นแรงอธิษฐานนั่นแหละ ติดตามแล้วก็เดี๋ยวจะได้ไปต่อยอดอีกทีหนึ่ง สาธุเธอเป็นคนจังหวัดอะไร
เพราะว่า ที่จริงหนูเกิดที่พะเยาแต่ว่าตอนนี้หนูอยู่ที่สมุทรสงครามค่ะ
สมุทรสงครามเป็นคนพะเยาเกิดพะเยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังมีบ้านอยู่พะเยาป่ะ
อยู่ค่ะ ที่จริงก็จะกลับบ้านนะคะแต่ว่ามาติดปฏิบัติก็เลยขอปฏิบัติยาวไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป
เธอฉลาดแล้ว บ้านเมื่อไหร่ก็ทำได้นี่
ได้ค่ะกลับเมื่อไหร่ก็ได้ หลวงพ่อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะเหมือนกับว่าหนูเจอ เจ้ากรรมนายเวรนะคะเจอแบบ
เธอไปละ
เวลาถ้าหนูถ้าเหมือนกับว่า คือถ้าหนูบุญหนูน้อยค่ะไอ้ตรงเนี้ยค่ะหลวงพ่อขออนุญาตนะคะ ตรงเนี้ยค่ะมันก็จะแบบเริ่มคันเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกมันคันเนื้อก็ดีป่ะ
มากกว่านี้ค่ะแล้วทีนี้หนูต้องเติมบุญนะคะต้องทำบุญเรื่อยๆแบบไม่งั้นจะขึ้นมาอีกแล้วก็จะคันแล้วก็จะเป็นไม่ออกเลย
เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยจี้เธอป่ะ
2-3 ไม่เคยหนูไม่เคยมา
ไม่เคยเลยเอาเข้ามาเด้
นั่ง
มีเอาถุงเท้าออกก็ได้
พ่อของเจ้าก็ไม่ให้ลำบากดอก
สัตว์เล่า
แต่เจ้าก็ไม่มีวันรู้ เพราะสัจจะเจ้านั่นแหละ
มีโอกาสที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพราะใคร
ให้วิญญาณเอ้ยออกจากร่างนี้ไปหายเจ็บหายปวด หายทุกข์หายทรมานหายจาก ความหิวก็หายหายจากความมืดบอดหายจากความทุรนทุรายหายจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ได้บุญได้กุศลแล้วออกจากร่างนี้ได้มาสร้างบุญบารมีกัน
ทหารพนเนศก็เป็นมาแล้ว ลูกท่านพ่อตามันก็เป็นมาแล้ว
เจตนารมณ์ของเจ้านั้นปู่เข้าใจแล้ว
แล้วยัง กี่ภพกี่ชาติ ที่มันเป็นมา ทุกข์ทรมานมา
สัจจะนั่นหนาที่ลั่นวาจาไว้ ท่านพ่อเจ้าขาลูกขอไปสร้างบุญนะเจ้าค่ะ เงินทองอันใดลูกไม่เอามาติดตัวก็ได้แล
เจ้าคิดหรือว่าภพชาติมันสั้น
ให้ลูกได้สร้างบุญสร้างกุศลนั่นหนา ให้ลูกมีบุญบารมีเหมือนองค์อื่นเขานั่นนา
มันสะสมสาร ถ้าไม่พ้น บ่วงกรรม ไม่บรรลุธรรม มันก็วนเวียนตายเกิดอยู่อย่างนี้
ก็สัจจะเจ้านั่นแหละ คนอื่นเขาไม่ได้ลั่นสัจจะอย่างนี้หนา กลัวไม่ได้มาเกิดนั่นแหละกลัวพ่อไม่อนุญาตนั่นหนา ถึงลั่นสัจจะวาจาไว้อย่างนี้แล
ข้าก็เป็นมนุษย์แล้วชาติ
ชาตินี้ถึงได้ปฏิบัติธรรม ถ้าเขาให้เจ้าเขาก็ผิดสัจจะนั่นหนา หรือเจ้าอยากให้พ่อของเจ้าผิดสัจจะนั่นลา นั่นแหละ ใหญ่เล่าเขาจะไม่สงสารเจ้า มองดูอยู่นั่นหนา แต่สัจจะลั่นไว้ ไม่สามารถเปลี่ยนวาจา เจ้าเข้าใจคำว่าสัจจะไหมเล่า
ใช่ ดึงหนูขึ้นที
มีผีอยู่ในตัวเธอนะ
เหรอคะ
มีผีอยู่ในตัวเธอนะ น่าจะเป็นผีแถวบ้านมันมั้ง
ตอนที่หนูกลับพะเยาแล้วหนูกลับมาค่ะก็เป็นอันเนี้ยแบบติดมาด้วย2-3 ปีละ
นะ
ค่ะไม่
นะผีเหลืองเหลืองด้วย ใช่ป่ะ ผีมัน
ผีปู่ผีย่าไหมคะ
น่าจะ
ไม่ใช่
ไหนเงยหน้าดูดิ เออหน้าเป็นคนหน่อยละ หน้ามันเป็นผีไง ผีแบบว่ามันแบบ เหลืองเหลืองผีอะไรก็ไม่รู้มันแบบ
จะเอามาด้วยแน่เลย
ใช่ พอหายเจ็บหายปวดออกจากร่างนี่ไปได้แล้ว พรุ่งนี้ใส่บาตรให้เขาหน่อยแล้วกัน
ค่ะ ต้องบอกว่าอุทิศถึง
ไม่ละผีที่บอกที่หลวงพ่อจี้น่ะ
ค่ะ
ตัวไหนก็ตามมาเอาบุญไปแล้วกันตามนี้ปู่ย่าตายายด้วย
ค่ะ
พ่อเจ้าค่ะลูก ขอเรียนถามหลวงพ่อนิดนึง